อ่าอันนี้พูดถึงเรื่องการทำสมาธิภาวนาหน่อยเนาะ เอาเอาจดจับเป็นเรื่องเดียวเรื่องความฟุ้งซ่านจริงๆมันก็ฟุ้งซ่านทั้งหมดนั่นแหละ นะแต่ทีนี้ ในในหลักของคนฟุ้งซ่านก็เรียกวิตกจริต วิตกจริตเนี่ยโดยหลักนะพุทธเจ้าท่านก็ให้ นะกรรมฐานสี่สิบกองกรรมฐานกรรมฐานที่ตั้งแห่งการงานคือให้เจริญสมถะว่างั้นเถอะ เจริญสมถะเอาง่ายๆว่า นะเป็นคู่ปรับของวิตกจริตมันฟุ้งซ่านคนทุกวันนี้จะฟุ้งซ่านมาก นะ แต่ ให้อุบายอย่างนี้นะ เออคนที่ฟุ้งๆเนี่ยนะให้ให้คิดอย่างนี้นะว่า เอ๊ะเราก็ฟุ้งได้ทั้งวันนี่ นะ เราก็ฟุ้งได้ทั้งวันนี่ แล้วก็ขอมีเวลาที่จะหยุดพักได้ไม่ได้หรืออย่างเงี้ยให้ให้คิดอย่างนี้ลองดูนะเอ๊ะเราควรที่จะหยุดได้สักสักช่วงหนึ่งได้ไหมอย่างเงี้ยอบรมจิตตัวเองนะ อ่ะเวลานี้ไม่คิดแล้ว เราคิดมามากแล้วคิดทั้งวันแล้วไอ้เวลานี้ขอขอหยุดคิดหน่อยได้ไหมว่าเงี้ย ลองลองอบรมลองดู อ่ะหยุดคิดกันนะว่าเงี้ย นะ สัก สามสิบนาที นะช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งนะยี่สิบนาทีสามสิบนาทีต้องบอกเขาให้ได้นะว่าเราจะหยุดคิดอะไรเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่าเราคิดมามากแล้ว เอออันส่วนที่พักนะมันไม่ค่อยมีอันไหนที่มันไม่สมดุลกันนะมัน มันรู้สึกจะไม่สะดวกมันไม่ดี เหมือนที่ ดีอ่าหาบดีกว่าคอนนอนดีกว่านั่งกันเนี่ย เห็นไหมหาบก็ว่าหาบนะหมายถึงว่าหาบของมันมีอ่าคานหาบแล้วมีของสองสิ่งนั้นจะเท่ากันทั้งข้างหน้าข้างหลังนี่ก็เรียกว่าหาบ นะมันจะดีกว่ามันจะเดินสะดวกกว่าคอนคอนจะมีข้างเดียวจะมีแต่ข้างหลังข้างหน้าต้องเอามือกดข่มไว้อย่างเงี้ย นะ ก็เลยของอะไรที่มันไม่สมดุลกันนะมันมีคู่กันนะมันจะลำบาก ค้อนนั่นหมายถึง มันมันต้องกดเอามือกดข้างหน้าเคยค้อนไหม ของมันมีชิ้นเดียวอย่างเดียวนั่นนะจะไว้ข้างหลังไม่คานน่ะนะแต่มันอยู่ข้างหลังแต่เราต้องเอามือข่มข้างหน้า
ต่างจังหวัดมักทำอย่างนั้น
นั่นแหละก็มันไม่มีคู่กันไงก็เรียกว่ามันไม่ดีเท่ากับหาบถ้าหาบนี่เพียงแค่วางให้มันเสมอกันเลยเนี่ยนะให้ให้ balance กันน่ะนะข้างข้างล่างข้างหน้าข้างหลังมันเท่ากันความน้ำหนักอ่ะแล้วเดินสะดวก เหมือนกันเล่นแต่คิดไม่แต่ฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านอย่างเดียวไม่มีการหยุดมันยังไม่เหนื่อยเลยอย่างนี้นะนะ เรามันมันเหนื่อยถ้ามันเหนื่อยแล้วก็เออก็อบรมตัวเองอ่ะหยุดได้บ้างไม่ว่าหรอก เออ ถ้าคุณคิดได้มันก็น่าจะหยุดได้อย่างเงี้ยอันนี้เล่นคิดไม่หยุดคิดไม่หยุดแล้วใครเป็นคนทุกข์ทีเนี้ยก็เราเป็นคนทุกข์แล้วก็ถามอีกด้วยว่าใครเป็นคนคิดอย่างนี้นะนะ อันนี้พูดถึงเรื่องอบรมจิตนะใครเป็นคนคิด จะบอกว่าเราถ้าเราเราต้องห้ามได้ห้ามได้ดิ ถ้าบอกว่าเรานะเราต้องห้ามได้ถ้าไม่ใช่เราทีเนี้ย เออนี่เมื่อไม่ใช่เราเราจะไปสนใจใส่ใจทำไม จะไปวุ่นวายดื้อไปดึงดันเขาทำไมอย่างนี้นะ อันนี้อย่างหนึ่งนะอยากจะไปก็ไปเลยอย่างนี้นะเอาไปอย่างนี้นะบอกให้มันไปเลยถ้าพูดอย่างนั้นมันหยุดนะ มันไม่มีที่ไปนะไปนะไปที่อยากจะไปที่ไหนไปอย่างนี้นะถ้าไปห้ามมันเหมือนกับไปยื้อมันเป็นเหมือนกับไปห้ามเด็ก ที่อยากจะวิ่งเล่นนะนะ แต่พอไม่ห้ามมันนะนะไม่ห้ามเด็กนะ เออ พอจะไปอ้าจะไปไหนก็ไปเลยอย่างเงี้ยพอเวลาคุณจะกลับก็กลับไปเลยมันจะวิ่งตามเหมือนกันนะนะอันนี้คือคืออบรมจิตด้วยหรือถ้าไม่อบรมจิตก็คือมีกรรมฐานนั่นแหละ มีการงานคือมีการ กำหนดลมหายใจก็ดีหรือว่าจะพุทโธหรืออะไรก็แล้วแต่ให้กำหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันอยู่กับหยุดกับที่เนี่ยนะ นะแต่ต้องทำให้สม่ำเสมอการทำจิตเป็นสมาธิเนี่ยมันไม่ใช่ของง่าย เออมันต้องทำสม่ำเสมอเหมือนกับทางโลกนั่นแหละทางโลกเขาขายของมือเดียวรวยเลยเหรอ ทำนาวันเดียวมันเสร็จแล้วหรือทำไร่วันเดียวมันเสร็จหรือทำสวนวันเดียวมันเสร็จเลยหรือไม่นะ อันเดียวกัน ทางโลกยังไงทางธรรมก็เหมือนกันแต่ว่ามันคุ้มค่าถ้าเราปฏิบัติเรื่องสมาธิภาวนามันคุ้มค่ามาก สามารถที่หายโรคได้หมดทุกอย่างหายโรคจิตหายโรคกาย นะโรคบางอย่างเนี่ยนะท่านถึงบอกนะโรคบางอย่างเนี่ย เกิดลำพังทางกายอย่างเดียวนะแต่โรคบางอย่างเนี่ยเกิดมาเกิดมาจากจิตอย่างนี้นะนะโรคกายเราเนี่ยแหละเกิดมาจากจิต เครียด เป็นอะไรเป็นไมเกรนใช่ไหมเครียด คิดมากเป็นโรคประสาท เครียดเป็นไงโรคกระเพาะอย่างนี้นะนะร่างกายอ่อนเพลียเห็นไหมนี่แหละก็เรียกว่าโรคบางโรคเกิดจากจิต โรคบางโรคก็เกิดจากกายทีนี้ในเมื่อโรคโรคที่นี้โรคที่มันเกิดจากจิตนะนะ โรคจิตถ้าเราระงับทั้งจิตได้เนี่ยกายก็หายไปด้วยนะที่ว่าเนี่ยนะ เห็นไหม อันนี้ให้ให้ให้คิดว่าให้คิดว่าเป็นเป็นเวลาที่ควรที่หยุดพักได้ นะเราคิดได้เราก็ควรที่หยุดพักได้ให้อบรมนะสำหรับผู้ที่ฟุ้งซ่าน บอกว่าอันไหนมันไม่กึ่งกันนะมันไม่สะดวก นะเราจะให้ตัวเองมีความทุกข์ทำไมอย่างนี้เป็นต้นนะ